สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ แรกนี่ครับวัน อังคารครับ มาหมายเก่าครับผม ใส่แงบพร้อมครับมื้อนี้ เอาเบ็ดเสร็จเลยครับทั้งแงบทั้ง ใส่เบ็ดครับ เหยื่อปลาหมอคือเก่าครับ เบ็ดขั้นครับ30คือเก่าครับไม่รู้จะใส่หมดหรือเปล่านะครับค่ำนะครับมื้อนี้ เดี๋ยว คอยติดตามนะครับเด้อว่าจะหมานบ่มื้ออื่น เจอกันครับผมเดี๋ยวไปใส่ก่อนครับเดี๋ยวค่ำก่อนสวัสดีครับ ใส่ไปแล้วซ้ำครับ เงียบก็เหลืออยู่4-5อันครับ แต่ใส่อยู่4หลัง5หลังครับเงียบ คำก่อนครับผม ใส่เบ็ด25หลังครับหมดอยู่ครับ กำลังใส่แล้วเมื่อกี้นี่ครับผม กำลังจะเดินทางไปหารถครับกลับบ้านครับ สะเดากับไรครับแถวนี้ครับ เดาครับ เขาขึ้นห้านเลยครับ มีแต่ต้นสะเดาครับแถวนี้ ห่างสาครับ ประกอบกับว่าสิมาเก็บครับมือนี้ สงสัยคนมาหลายครับมือนี้ครับฝายครับทั้งหาปลา ดักตะไคร่ใส่เบ็ดใส่หยังครับ ลงเบ็ดฝรั่ง เป็นสาบัวนะครับมาเอาบัวน้ำครับ หากุ้งสอนกุ้งน้ำครับตามภาษา คนบ้านนอกคอกหน้าครับ สะเดาครับสะเดาอ่อนครับต้นนี้ เดี๋ยวเบื่อที่เก็บไปกินกับปนนะครับ เมื่อแล้วครับผมตะเวนตกดินแล้ว เดี๋ยวมือนพอกันครับผมรุ่นน้ำกันครับว่าจะได้โตหรือเปล่านะครับ ใส่เบ็ดอยู่25หลังนี่แหละครับ ใส่แงบพร้อมครับมือนี้ครับ แงบประมาณ5-6หลังครับลองเบิ่งครับ ว่าจะได้โตหรือเปล่านะครับกบ มีกบบบุนี่ ใส่เบ็ดแต่บ่เห็นโตลงโตเลยครับ เอาแค่นี้ก็ได้ครับเด้อเดินทางกลับบ้านกันครับผม นอนหลับฝันดีครับขึ้นนี้ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดี FC ทุกคนนะครับ มายามเบ็ดครับมื้อนี้ครับยามเบ็ดใส่เงียบพร้อมครับใส่ไว้มือว่านนี่ครับ ใส่ไว้25หลังครับ หมายเก่าครับผม สิมันบ่ครับไปลุ้นกันเด้อครับเด้อ บรรยากาศยามเช้าครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับผม อุ้ย อุ้ยเอาแล้วครับ ปลายังวะ ฮะ ปลาบูครับ บูครับบู บูครับผม ตัวแรกครับแต้มแรกครับผม ไปต่อกันเลยครับผม แต้มแรกแล้ว คล้องติดปลาอ้อยครับปลาอ้อยครับ พอได้รุ่นมันครับผม หลังนี้บ่เอาเลยครับ เหยื่อยังหล่อนอยู่ครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับ ไปเก็บกันครับผม สวัสดีครับ ยามแล้วล่ะครับมื้อนี้ครับผม <coughs> บ่หมานเลยครับมื้อนี้ได้แต้มเดียวครับ ที่ท้ายให้เบิ่งแล้วครับผม เหยื่อปลาบ่เข้าแล้วครับต้องหาแมงจีซ้อนนะครับมาใส่ ไม้นี่ครับ ปลาก็ขึ้นดีอยู่ครับสวบดีอยู่ เก็บบักกอกครับผม กอกครับ ใส่ตำบักหุ่งครับ ใส่ต้มปลา กอกดกอยู่ครับ แซ่บครับต้นนี้ครับ เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ครับ แช่เย็นไว้ ยามมื้อมีจะได้ออกมากินได้ครับ กอกครับหากินยากครับ บรรยากาศยามเช้าครับผม เก็บสะเดาเนี่ยครับมื้อนี้กินกับป่นครับ ปลากับบ่ได้ครับกบกับบ่ได้ ครับ ใส่เงียบพร้อมครับกบกับบ่ได้ บ่ได้จักตัว เดี๋ยวฝากคลิปนี้กันไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะครับ คลิปนี้บ่หมานเลยครับผม สวัสดีครับ